ถ้าหากว่าอยากจะให้ดุอาของท่านนี่อัลลอฮฺตะอาลารับดุอาของท่านเนี่ย อาติบมัตอามัก จงเลือกอาหารที่ดีก็คือตอยยิบัลฮาลาลันตอยยิบาอันดับแรกอย่ารับประทานสุ่มสี่สุ่มห้านะ อย่ากินตามปากพี่น้องครับ เพราะวันนี้นี่คือยกตัวอย่างเช่นลูกหลานเราเนี่ยถูกหล่อลอกโดยโฆษณา ของที่ผ่านกระบวนการไก่ต่อให้เฉือดแล้วถ้าล้างไม่สะอาดมันก็ยังฮารามอยู่ดีอ่ะ เพราะว่า ฮุริมัตอะลัยกุมุลไมตะตะวัดดะมา ก็คือสัตว์ที่ตายโดยไม่ได้เฉือด สองก็คือวัดดะมาก็คือเลือดเมื่อเลือดนี่ครับประโยชน์ในของฮาลาลนั่นแหละฮาลาลนั่นก็กับฮารามไปด้วยพี่น้องครับ นี่ปัญหาเหมือนแมลงสาบอยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นมันเก็บจนเละอ่ะ มันเก็บจนเละ เพราะฉะนั้นต้องปักป้องดูแลเสื้อผ้าเลยต้องไปป้องกันเขาเรียกระบบดูแลและป้องกันนี่ไง เชิงรุก คือมันจะทำลายอ่ะ ทำลายจนหมดสิ้นพี่น้องทีละคนแล้วเพราะฉะนั้นอาหารต้องดีนะบีบอกว่าอาหารกินต้องดี ตะกุลมุสตาจาบุดดะวะและดุอาของท่านอัลลอฮฺตะอาลาจะรับ นี่นบีบอกอบูอาอะไรนะซะอัดบินอบีวักกอสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุให้คัดสรรอาหารฮาลาลก่อน วัลลซีนัฟซุมุฮัมมัดบิยาดีฉันขอสาบานโดยในนามของมุฮัมมัดที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อินนัลอับดะ แท้จริงแล้วมนุษย์ผู้หนึ่ง ลายักซิฟูลุกมาตัลฮารอมที่เมื่อเขาบริโภคอาหารฮารามลงไปในท้องฟีเจ้าฟิแค่เพียงว่าลงเข้าไปในปากยังไม่ถึงพุงที่พี่น้องครับเพราะนบีอาดัมมันลงไปเทียมข้อหลกมาแล้วกัด บีบไว้อันนี้ไงใช้คำว่าเจ้าฟีเจ้าฟีนี่คือแค่ปากนบีอาดัมยังไม่ทันลงท้องพี่น้องครับโดยนี่แหละอุลามะบอกว่าผู้ชายมีฮัลกมมาลาอิกาตจับไว้ไม่ให้อาหารลงท้องทีนี้พระนางฮาวานั้นลงท้องกลายเป็นประจำเดือนพี่น้องครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามฮิกมัต พี่น้องครับนบีว่าแค่เพียงลงไปในปากหรอก ฟันนารุเอาลาบิแต่อะไรไปนะ อ่าขอโทษครับเมื่ออาหารลงเข้าไปในปากพี่น้องครับมายะตะกับบะลุมินฮูอามัลุลอัรบะอีนเยามันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับอิบาดะห์ของเราเนี่ยถึงสี่สิบวันพี่น้องครับ ถ้าเป็นราชการเขาเรียกพักราชการนี่คือเสียหายอ่ะ พอถ้ามาสอยนี่คือทุกผักนี่คดีนั้นคดีนี้ทีนี้ถามว่าทำไมที่อัลลอฮ์ไม่รับนี่คดีกินของฮารัมพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่าทำเลินอามานเราเสียฟรีพี่น้องครับสี่สิบวันนั้นเท่าไหร่เดือนกว่า ทีนี้บางบางคนนั้นบอกอ่านะบางเขาเรียกว่าในยุคสมัยของนบีอีสาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม อุลามะคนหนึ่งไปบอก ไปบอกนบีองค์หนึ่งว่าบอกอัลลอฮ์ด้วย ผมนี่ทำผิดมานานแล้ว กินของฮารัมมานานแล้วแต่อัลลอฮ์ยังไม่ลงโทษผมมันอย่างคนที่ว่าปานนี้ขายยาก็อยู่ได้ทำนั้นทำผิดอะไรต่ออะไรก็อยู่ได้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ทำอะไรฉันผมอยู่ได้ อัลลอฮ์บอกนบีให้ไปบอกเขาด้วยว่าเรากำลังลงโทษเขาอยู่ แต่เขาไม่รู้สึกตัวว่าฮุมลายัชอูรูน อะไรล่ะคือโทษของเราขั้นแรกที่เราไม่รู้สึกตัวนั่นก็คือการทำอิบาดะห์การซิกรของเราไม่มีฮาลาวะตุลอีมานไม่มีรสชาติพี่น้องครับก็เรียกทำละหมาดไปให้เซ็ตเซ็ตจบจบนี่คือโทษของคนกินของฮารัม ไปละหมาดนั่นแหละแต่ว่าไม่ไม่อินนะเขาเรียกไม่อินไม่สร้างงาไม่สามารถระงับของฮารัมได้มันอย่างที่อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรมันไม่เกิดแก่คนคนนี้ แต่ภาพภายนอกเราทำอิบาดะห์ แต่ภาพแต่ด้านในนั้นไม่แล้วกลวงหมดแล้วพี่น้องครับนี่คือโทษที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้รู้สึกตัวเลยมันคนที่ว่าระยะเซเลยพอหมอตรวจพบไม่ว่ามาจาอัลลอฮ์ มือปลัด